หลังจากนั้นนะครับเราก็เดินทางออกนอกเมืองมานิดหน่อยครับเพื่อมาเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญและเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองหรือประเทศนี้ก็ว่าได้ครับนั่นก็คือโรงงานผลิตผ้าบาติกนั่นเองครับ
Miles away, so unclear, almost lost it in my
ผมพาทุกคนมาสถานที่ที่ขึ้นชื่อมากที่ surabaya นะครับผมนั่นก็คือแหล่งผลิตผ้าบาติกนั่นเองครับอย่างที่หลายๆคนรู้นะครับว่าที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยผ้าบาติกเนี่ยเป็นผ้าประจำชาติเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผ้าบาติกแต่ละสไตล์นี่นะครับผมในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็มี character ที่แตกต่างกันออกไปครับแล้ววันนี้ผมพาทุกคนมาดูนะครับสไตล์ผ้าบาติกในสไตล์ของ surabaya นั่นเองครับที่นี่เป็นแหล่งผลิตนะครับเราก็ยังเปิดสอนสำหรับใครที่สนใจครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่ากรรมวิธีการผลิตจะมีอะไรบ้างครับโรงงานแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นสถานที่สำคัญของการผลิตผ้าบาติกก็ว่าได้ครับเราเดินทางมุ่งหน้ามาทางตอนใต้ของตัวเมืองอยู่ใกล้ๆกับสนามบินนะครับถ้าใช้เวลาในการเดินทางนั่งแท็กซี่มาก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีซึ่งผ้าบาติกของประเทศอินโดนีเซียนั้นมีหลากหลายสไตล์ครับ โดยโรงงานแห่งนี้จึงเป็นแหล่งผลิตผ้าบาติกสไตล์ surabaya อย่างเดียวออเดอร์ที่รับมานะครับก็มีตั้งแต่เซเลบคนดังของเมืองไปจนถึงผู้ว่าการรัฐเลยก็ว่าได้ครับซึ่งข้างในนี้เราสามารถเห็นกรรมวิธีการผลิตตั้งแต่การวาดลวดลายการคัดลอกลายไปจนถึงการย้อมสีและก็ตัดออกมาเป็นเสื้อผ้าที่สวยงามอย่างที่เราได้เห็นกันนี้ครับใครที่สนใจนะครับมาที่นี่เนี่ยก็สามารถมาเรียนรู้วิธีการทำและที่สำคัญก็สามารถที่จะมาลองทำผ้าบาติกก็ได้นะครับโดยเสียค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ ห้าแสน รูเปียหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับส่วนถ้าใครสนใจนะครับจะซื้อไปเป็นของฝากราคาก็อยู่ที่ชนิดของผ้าและลวดลายนั่นเองครับอันนี้สามารถสอบถามกับทางร้านโดยตรงได้เลยนะครับและวัฒนธรรมที่สำคัญอีกอย่างของผ้าบาติกที่นี่นะครับนั่นก็คือทุกวันศุกร์ของประเทศนี้นะครับเขาจะรณรงค์ให้ทั้งภาครัฐและเอกชนใส่เสื้อผ้าบาติกกันด้วยล่ะครับ
Travel Channel Thailand, Life is Travel.
ตอนนี้ผมพาทุกคนมายังสถานที่ที่เก็บรวบรวมประวัติศาสตร์ความเป็นมาอารยธรรมฝั่ง East Java นะครับมากันที่ Putantura Museum พิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมโบราณวัตถุไว้ครับสำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับทุกคนครับเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามครับเปิดทุกวันนะครับผมหยุดเฉพาะวันจันทร์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองครับสำหรับค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะครับผู้ใหญ่อยู่ที่ สี่พัน รูเปียครับแล้วก็เด็กอยู่ที่ สามพัน รูเปียนะครับคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณสิบกว่าบาทนั่นเองครับเอาเป็นว่าตามผมเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับไม่ได้ตั้งอยู่ที่เมือง surabaya นะครับแต่ตั้งอยู่ที่เมืองซิโดโจ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเมือง surabaya เป็นสถานที่ที่ถ้าใครมาเที่ยวที่ surabaya ก็จะต้องมาเที่ยวที่นี่เป็นที่แรกๆเลยแหละครับซึ่งที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมวัตถุโบราณและเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ของ East Java โดยมีวัตถุโบราณที่เป็น signature ทั้งหมด แปด ชิ้นครับที่ใครที่มาแล้วก็ไม่ควรพลาดที่จะต้องเข้าไปชมนะครับและที่สำคัญมีเครื่องประดับที่หาดูได้ยากที่มาจากประเทศไทยด้วยล่ะครับ
Or are we dancer?
ประกันการเดินทางเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับจะช่วยให้คุณได้เดินทางอย่างหมดห่วงไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยหรือว่ากระเป๋าหายเครื่องบิน delay ประกันการเดินทางจะช่วยคุณได้ครับการซื้อก็ง่ายนะครับเพียงไม่กี่นาทีผ่าน สาม ช่องทางทั้งเว็บไซต์แอปพลิเคชันและ call center ครับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นไปต่างประเทศอย่าลืมซื้อประกันการเดินทางด้วยนะครับ
Again. Well, I know just what I ought to do. I don't find somebody new, but baby, I